สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่พาน้องมาเที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ค่ะ จัดขึ้นอยู่ที่ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ งานเพิ่นจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เชิญพี่เชิญน้องมาเที่ยวมาชมค่ะ เข้ามาภายในบริเวณมหาวิทยาลัย หาที่จอดรถค่ะ หาที่จอดรถ จอดรถบริเวณที่เพิ่นจัดเตรียมมาให้ค่ะ มีบริเวณจอดรถ อย่างเพียงพอค่ะ จากนั้นก็ย่างเข้ามาภายในบริเวณงานค่ะ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรแม่นยำสู่เกษตรไทยมูลค่าสูงค่ะ โดยความร่วมมือจากหน่วยงานทางราชการและ ฝ่ายเอกชนค่ะ ในงานมีการจัดให้มีนิทรรศการเกษตร มีชีวิตนิทรรศการ ทางการเกษตร การแสดงผลงานวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สาธิตและฝึกอบรมทักษะวิชาชีพทางการเกษตรใหม่ๆค่ะ การประกวดแข่งขันผลผลิตทางการเกษตร การประกวดผลผลิตทางการเกษตรทั้งพืชและสัตว์ค่ะ พืชและสัตว์เลี้ยง เช่นโคกระบือ ประกวดไก่พื้นบ้าน ไก่ชน มีการออกห้านแสดงเทคโนโลยีทางการเกษตร จักรกลการเกษตร จำหน่ายพันธุ์ไม้ ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ มีร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อยและวิสาหกิจชุมชนร่วมออกห้านจำนวนมากค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ประดมพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมบริเวณ ไม้ดอกไม้ประดับและพืชผลค่ะ เพิ่นจัดแสดงโชว์ ตามที่เห็นก็มีการ แสดงว่าได้มีการเตรียมงานมาเป็นแรมเดือนค่ะ ดอกไม้สวยงาม จัดซุ้มดอกไม้ให้ได้ชมและถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวยงามค่ะพาพี่มาน้องมาชม มาเที่ยวมาเบิงเด้อค่ะ งานเพิ่นมีถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ออนซอนค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งในชมในส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่ง ที่บ่ได้พาเบิ่ง ภายในบริเวณจนทั่วค่ะพาเบิ่งส่วนหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอด หากชอบใจพอใจกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านพยุงวงศ์นี่เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า โชคดีมีชัย สวัสดีจ้า